ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
เอาละครับกลับมาต่อในช่วงนี้นะครับกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยนี่เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนค่ะใครที่มีปัญหาในเรื่องของรูปร่างนะทานอะไรนิดทานอะไรหน่อยเนี่ยน้ำหนักก็ขึ้นจัดตัวนี้ไปเลยถ้าใครเนี่ยที่ชอบทานแป้งเยอะๆนะตัวนี้บอกเลยว่าเขามีสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลค่ะจะเข้าไปช่วยบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลนะคะและนอกจากนี้เนี่ยใครที่ชอบออกกำลังกายตัวนี้
ครับ อ๋อ อืม
burn ดีมากเพราะว่าเขามีนะคะสารสกัดจาก L-Carnitine นะคะเดินเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดกระโดดเหมือนกระโดดตบค่ะอันนี้เห็นไหมว่าลูกของพี่ขวัญพี่ลมฤทธิ์เนี่ย
น้องต่อ
ความแตกต่างชัดเจนมากเลยน้องต่อนั่นเองนะคะจากตอนแรกเนี่ยร้อยกว่ากิโลเลยนะเหลือประมาณหกสิบ
อ่า อืม
หกสิบนี่คือเป็นกิโลกรัมที่เขาเคลมมาแต่คิดว่าตอนนี้น่าจะลงไปอีกนะเพราะว่าตัวจริงเนี่ยเจอแล้วผอมมากเลยนะคะวันนี้จัดให้แล้วพร้อมโปรสุดคุ้มค่ะ
ลงไปอีก อ่า โปรวันนี้นะครับแน่นอนว่าซื้อสามกล่องฟรีอีกหนึ่งกล่องครับจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทครับลดเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 นะครับ
ใช่เลยค่ะมาต่อกันที่ข่าวของเราค่ะพี่โอม
ความงดงามความสวยงามของ เจ็ดสิบเจ็ด สาวงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้กันบ้างน้องจอย
อืม ค่ะ
บอกเลยว่าอวดโฉมแฟชั่นชุดไทยนี่สวยมากๆเลยนะครับที่ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะครับก็มีการแถลงข่าวด้วยมิสแกรนด์ไทยแลนด์
สุดปัง โอ้
สองพันยี่สิบ ครับ
อืม
โควิด สิบเก้า episode นี่เปิดตัวสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทั้งหมดทั่วประเทศ
โอ้สวยมาก
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด นางงามนะสวยไหมน้องจอย
ค่ะ สวยค่ะ
โดยสาวงามเนี่ยได้มีการเดินโชว์ตัวอวดโฉมต่อหน้าแฟนๆนางงามอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะฮะในแฟชั่นโชว์ชุดผ้าไทยสุดอลังการเลยนะครับก็ถือว่าเป็นฝีมือดีไซน์คนไทยทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมาในธีมนะฮะ
นี่เลยมาในธีม This is me This is Thailand นะคะเป็นคอนเซ็ปต์ Thai Fabric in Lifestyle นี่เลยฝีมือดีนะคะจากดีไซเนอร์ไทยจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย
มีการเนรมิตเครื่องแต่งกายนะฮะด้วยผ้าไทยจากถิ่นฐานบ้านเกิดเอาง่ายๆภูมิภาคของไทยเราอะผ้าไหนเด่นหรือว่าเอกลักษณ์อัตลักษณ์ไหนเด่นเนี่ยนะฮะสวยงามอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนแต่ว่าแตกต่างกันไปนะ เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
คนก็จะมีความแตกต่างกันแบบทั่วประเทศไปเลยแล้วก็ปิดท้ายโชว์ด้วยนะครับวาเลนติน่าฟิกิรานะครับมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี
อืม
สองพันสิบเก้า จากนั้นนะครับผู้เข้าประกวดก็ออกมาอีกครั้งหนึ่งด้วยแฟชั่นโชว์ชุดราตรีพร้อมมงกุฎแล้วก็กล่าวแนะนำตัวกันไปตามสไตล์ของตัวเองครับท่ามกลางเสียงเชียร์โอ้โหของบรรดาแฟนนางงามที่ขนกันมาทั้งป้ายไฟก็มีป้ายรูปภาพเสียงดังกระหึ่ม
อืม อ๋อ อืม
โหที่ฮอนั้นเลย
โอ้โห
แล้วก็คนออกคือแค่ออกมาคนเดียวก็ดังแล้วนะ
อ่า
ออกมา เจ็ดสิบเจ็ด คนร่วมกัน
ใจแม่มาใจแม่มา
เอาเป็นว่า เจ็ดสิบเจ็ด คนการันตีนะฮะว่าสวยงามจริงส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวรอคุณแม่มาดีกว่า
เออ ค่ะ เนาะ
อ่าคุณแม่น่าจะพูดว่า เจ็ดสิบเจ็ด คนเนี่ยของมิสแกรนด์ปีนี้เนี่ย
อืม
จะเป็นอย่างไรมีใครที่โดดเด่นบ้าง
แต่เมื่อวานที่ที่คุยกับคุณแม่ไปเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าทุกคนเนี่ยคือสวยอยู่แล้วนะแต่ว่ามันต้องไปดูกันตอนที่รอบชุดว่ายน้ำเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะดูจากหุ่นกัน
สวยจริง อ่า
เมื่อวานที่คุณแม่ก็พูดไปเลย
อืม
คุณแม่ก็บอกว่าคนที่เราจะดูกันได้จะจัดโพลกันได้เนี่ยก็คือตอนที่เราดูหุ่นรูปร่างแล้ว คือหน้าเนี่ยสวยสวยทุกคนหน้ามันยังพอทำได้แต่หุ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนนะ
อืม ครับ อืม
มันต้องมาดูมันต้องมาวัด
เออมันต้องไปปั้นกัน
ต้องมาวัดกันที่ชุดว่ายน้ำแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวรอดูถ้าจากหลังมีรอบ prelim ไปเนี่ยน่าจะชัดเจนน่าจะมีการจัดโพลได้นะคะ
ครับ อ่า ใช่ครับ
อ่ะไปต่อกันที่คนนี้เลยคนนี้ก็ยังพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
อืม
เธอก็ยังคงมีดราม่าให้เราพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างล่าสุดก็มีประเด็นของเจ้าหนี้ที่ชื่อว่าป้ากุ้งนั่นเอง อย่างล่าสุดเนี่ยเธอออกมาเคลียร์ทุกประเด็นนะคะ ในรายการคุยแซบโชว์แต่ว่าเป็นการโฟนอินผ่านทางรายการ เธอก็ออกมาพูดทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนะ เธอก็บอกว่าอย่างเรื่องล่าสุดเนี่ยเรื่องเจ้าหนี้ที่ชื่อป้ากุ้ง เธอทราบข่าวป้ากุ้งตอนที่มีเพจนึงเนี่ยออกมาโพสต์แฉเนี่ยแหละนะคะ ออกมาโพสต์แฉเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เรื่องของป้ากุ้งเนี่ยคุณแม่ของเธอเนี่ยเคลียร์ไปแล้ว แต่ว่าถ้ามีคนมาพูดถึงแสดงว่าต้องเคลียร์แบบไม่ลงตัวแน่ๆเลย อันนี้ก็เป็นความคาดการณ์ของเธอนะ เธอก็เลยบอกว่าเธอต้องออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook เพื่ออยากจะติดต่อหาป้ากุ้ง เพื่อจะได้มีการคุยกันนะ มันจะได้ตกลงรายละเอียดกัน ตอนนี้เนี่ยอยากเคลียร์อยากจ่ายทุกเจ้าเลย ต่อให้วันนี้เนี่ยจะมีทุกอย่างแล้วก็จริง แต่ว่าขอเรียนตรงๆว่าก็ยังไม่รู้ว่ายังมีหนี้ตรงไหนอีกไหม เพราะว่าหนี้ต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีมาตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กๆอยู่
อืม
ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เนี่ยไปที่ไหนอะไรยังไงมาบ้างนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เธอก็เหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะ ที่อาจจะเป็นเจ้าหนี้มาก่อนติดค้างอะไรกัน ติดต่อเธอมาได้เลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของสภาพจิตใจตอนแรกที่มีประเด็นดราม่าอะไรต่างๆ นานามาเนี่ยเธอก็บอกว่ายอมรับเลยอาทิตย์แรกเนี่ยที่เธอเป็นข่าวเธอดาวมากเลยนะ ร้องไห้หนักมาก ก็ได้แต่บอกกับตัวเองว่าถ้า move on เร็ว ฟื้นตัวเร็ว เราก็จะแก้ไขได้เร็ว ก็เลยตัดสินใจทำผลงานต่อไป แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างที่เคยผิดพลาด ส่วนเรื่องของการเซ็นสัญญาเรื่องของการคุยผลประโยชน์รายละเอียดต่างๆ หลังจากนี้เนี่ยจะมีเอกสารอะไรให้ชัดเจนเลยนะคะ เรื่องที่ไม่สบายใจตอนนี้เธอก็บอกว่ามีแค่เรื่องหนี้สินเท่านั้น เพราะพยายามคุยกับแม่ว่ายังมีอีกไหมนะคะ
อืม
บางเจ้าเนี่ยเธอไม่รู้จริงๆ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเธอยังเป็นเด็ก แต่ก็อยากจะจ่ายให้กับทุกคน เอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยเธอก็จะเดินหน้าปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ move on ให้เร็วที่สุดจ้า
อืม เดี๋ยวหลังจากนี้ล่ะ เจ้าหนี้ก็มากันเต็มเลยนะไม่รู้ไม่รู้นะครับ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู
เพราะบางทีแบ้บไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าหนี้ใครบ้าง แม่ไปติดหนี้ใครไว้บ้างเนี่ยคุณเจนนี่ก็บอกว่าถ้าติดจริงๆอ่ะให้มาบอกเลย
อืม อืม
นะให้ออกมาพูดเลยจะได้ชดใช้ไปว่าต่อ
ไม่ใช่โมเมนะเออ
ไม่ใช่โมเมขึ้นมาก็ไม่เอานะ แบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะแต่อีกคนหนึ่งไม่โมเมแน่เพราะว่าชุดเจ้าสาวคนได้ทุ่มไม่อั้นเลย
ค่ะ ใครอ่ะ
เกือบสองแสนเลยคน กานต์วิภากรไงจ๊ะ
ว้าว เจ้าสาวป้ายแด
เอ อจะแต่งกับคุณเสกทั้งทีลองชุดเจ้าสาวทุ่มไม่อั้นเลยนะฮะจ่ายเป็นแสนบอกเลยว่าไม่แคร์ขนหน้าแข้งไม่กระดิกนะจ๊ะเพราะเพื่อวันสำคัญของชีวิตตนจะสร้างไว้เป็นประวัติศาสตร์บอกแบบนี้ด้วย
ง ค่ะ เลิศ โอ้โห
เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วสำหรับเลิกงามยามดีนะครับวันมงคลของล็อกเกอร์ดังอย่างเสกโลโซ
ค่ะ
โอ้โหชุดเนี่ยบอกเลย หนึ่งแสน ห้าหมื่นบาท
โอ้โห ชุดเนี้ยเหรอ
ชุดเนี้ย
หู
รู้ไหมเป็นเป็นอะไรเดี๋ยวเป็นผ้าแบบไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ยังไง
อยากรู้ไงว่าเอ๊ะไอชุด
ปักคริสตัลอะไรอย่างนี้
ทุ่มไม่อั้นไง
รายละเอียดมันต้องมีแน่นอนชุดนี้
ทั้งพิธีเช้าและพิธีเย็นนะน้องจอย
ค่ะ
ใช้ผ้าฝรั่งเศส
อ๋อ
ผ้าไหมลำพูน
อื
เนี่ยเอาแบบแพงๆเกรดดีๆ
ม คือกิมมิคเขาเยอะไงชุดนี้เออ
กิมมิกดีเลย จ่ายไม่อั้น
ค่ะ
นะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
โอ้โห
และก็บอกว่าเนี่ยตัดใหม่ด้วยนะ
อ๋อ
ไม่ได้เช่านะ
อ๋อคือตัดขึ้นมาใหม่เลย
ตัดเป็นของตัวเองเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์
เลิศ
ประวัติศาสตร์ความรักของเธอและคุณเสกอีกทั้งยังถือว่าเป็นชุดในวันสำคัญที่อยากจะเก็บไว้ให้ลูกสาวคนเล็กเนี่ยดูก็คือน้องลอนดอนด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เก็บเอาไว้เผื่อจะได้แบบใช้ในอนาคตหรือเปล่าเอาอย่างก็ว่าไปตั้งหนึ่งแสนห้าหมื่นอ่ะ
อ๋อ โอ้ต้องต้องเก็บไว้สิ
ใส่ครั้งเดียว ใส่ครั้งเดียวแล้วทิ้งได้ไงล่ะนะฮะก็นั่นแหละใส่แล้วก็ต้องตัดเก็บเอาไว้นะฮะแต่ว่าน่าจะเก็บไว้รุ่นลูกก็ได้เพราะว่าเป็นชุดมีมูลค่าผ้าก็ดีด้วยผ้าไหมลำพูนเนี่ยก็แพงจะตายน้องจอย
ค่ะ อื ม แพงสิ
ไหนจะเป็นผ้าฝรั่งเศสอีกนะไม่ใช่ชุดที่โมเมแล้วล่ะอันนี้ชุดเกือบสองแสนอ่ะ
โอ้ ก็ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะกับนี่เลยนะคะคู่รักที่แบบว่าหวานชื่นรื่นรมมากตอนนี้
อืม อ่าเราจะได้ยินชื่อบ่อยนะฮะ
ค่ะ
อยู่อยู่กับเรามาตลอดนะฮะคุณกานต์นะครับคนสุดท้ายเราได้พูดข่าวดีและอีกเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งอยากจะพูดอะไรรู้ไหมคือวันแต่งงานเลยอยากจะเห็นพิธีไงว่าแบบยิ่งใหญ่ผม
<laughs> ค่ะ อ๋อ นะ อลังแค่ไหน
เชื่อว่าต้องยิ่งใหญ่
ค่ะ
สมกับคำว่าคุณกานต์และคุณเสกแน่นอนนะฮะอ่า
ใช่ค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักเบรกกันก่อนนะคะก่อนไปพักเบรกค่ะต้องขอขอบคุณทางด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนด้วยค่ะใครที่มีปัญหาในเรื่องของรูปร่างนะคะอยากรูปร่างดีสุขภาพดีจัดตัวนี้ไปเลยวันนี้จัดให้แล้วกับโปรสุดคุ้ม
ซื้อสามกล่องฟรีอีกหนึ่งกล่องครับจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจนะครับก็โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สี่ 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 นะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ไปเบรกกันก่อนช่วงหน้าเรื่องนี้คนก็ลุ้นกันจะจริงหรือเปล่าดีเจมะตูม
เออคุยกับใคร
กับคุณเข้มหัสวี
นะคนนี้คือมีหลายคนกำลังคาดเดา
คุณเข้มช่องเจ็ด
ว่าใช่คุณเข้มจริงๆไหมเดี๋ยวช่วงหน้าคุณเข้มมาตอบเต็มปากแล้วจะตอบยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ารอฟังกันสำหรับช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
อ่า ครับ